สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้านี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป แรนดอมนะคะ ตอนเช้า เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ จะมี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาท สมัครและอย่าลืมแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ กดได้ข้างๆปุ่มแชร์เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ส่งกระแสจิตกระแสใจมานะคะ ฉันรู้ว่าเธอเองอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้พูด หรือเธอเองสงสัยว่าฉันน่าจะมีความลับอะไรบางอย่าง ที่ไม่ได้พูด ที่ไม่ได้บอก ที่ไม่ได้กระทำให้เธอเห็น เธออาจจะกำลังคิดหรือสงสัยในท่าทีของฉัน ในความสัมพันธ์ของเรา บางทีความสัมพันธ์ของเรา มันอาจจะขาดความชัดเจนอะไรบางอย่าง ขาดสถานะ ขาดการพูดคุยที่มัน เอ่อ เป็นอะไรที่ระบุสถานะไม่ได้พูด เรื่องราวของเราเนี่ยมันนิ่งมาก มันเงียบมาก มันเฉยมาก จนเธอเองเนี่ยรู้สึกว่ามันนิ่งแบบเนี้ย มันคงไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้หรอก มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ไหม มันเป็นความสัมพันธ์ที่สุดท้ายแล้วอ่ะ ก็อาจจะต้องต่างคนต่างอยู่ อยู่กับตัวเอง อยู่กับความรู้สึกของตัวเอง อยู่กับตัวเองดีกว่า และเมื่อความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ เธออาจคิดแบบนั้น แต่สำหรับฉันเนี่ยจริงๆความสัมพันธ์ของเรามันพัฒนาได้นะ เพียงแต่ว่านะตอนนี้มันต้องใช้เวลา มันจะต้องหาเหตุและผลหรือรอสถานการณ์ให้มันดีกว่านี้ก่อน มันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์ซึ่งมันไม่ง่าย เธออาจจะเครียดในเรื่องของชีวิต เครียดในเรื่องของงาน เครียดในเรื่องของเงิน เครียดในเรื่องของชีวิตประจำวันในแต่ละวัน แต่ฉันเองก็อยากจะบอกเธอว่าไม่ว่าเธอจะเครียดเรื่องอะไร ฉันจะเป็นแรงกำลังเป็นคนที่คอย support เธออยู่ตรงนี้นะ อยากให้เธอรู้ว่า เธอยังมีฉันเสมอที่จะคอยดูแล คอย support คอยให้กำลังใจเธอ เป็นเหมือนครอบครัวเธอ แม้ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะไม่ได้ระบุสถานะที่ชัดเจนก็ตาม แต่เธออะยังมีฉันเสมอนะ หันมาเธอก็จะเจอฉัน หันมาเธอก็จะเจอกำลังใจจากฉัน ขอให้เธอรู้ไว้ว่า ฉันยังเป็นฉัน ที่จะคอยอยู่ตรงนี้ รู้ว่าบางทีเธออาจจะอยากได้ความชัดเจน ฉันก็อยากจะให้เธอนะ แต่ว่าณตอนนี้มันยังมีปัจจัยอื่นๆอย่างที่บอกว่าเช่นผู้ใหญ่เรื่องงานหรืออะไรก็ตาม แต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะไม่ให้นะ อยากให้เธอเข้าใจ อยากให้เธอรับฟัง แล้วก็อยากให้เธอรู้ว่า เธอยังเป็นคนสำคัญของฉันเสมอ แต่ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะ ซึ่งเดี๋ยว พอนานๆไปเธอเองก็คงจะเริ่มเข้าใจ เธอเองก็คงจะเริ่มแบบ เห็น เห็นอะไรต่างๆนั่นแหละ ซึ่งเธอจะเข้าใจฉันว่าเออทั้งหมดที่มีเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะ ทำไมมันถึง ยังไม่สมหวังนะ ทำไมมันถึงยังไม่ แสดงออกชัดเจนนะ เพราะว่ามันมีปัจจัยอย่างนี้ไง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะลืมเธอนะ ฉันยังคิดถึงเธอหรือคิดเรื่องของเธอมันเป็นเรื่องที่ทำให้ฉัน คิดมากอยู่เสมอๆ แล้วก็ร้อนรนกระวนกระวายใจด้วย ฉันจะต้องหาวิธีในการแก้ไขเพื่อทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปพัฒนาขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าขอเวลาหน่อยนะ ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่ดี หรือเวลาที่เหมาะสมจริงๆ นี่คือข้อความตอนเช้านะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณราศีธนูวันพฤหัส ราศีมีนวันพุธนะคะ วันศุกร์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ วันศุกร์วันเสาร์ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีวันอังคารนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรราศีกัน ราศีเมษนะคะ ราศีมังกร ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ